ล่าสุดนะคะลิซ่ามาอัปเดต ไอ จี ของตัวเองนะคะ เป็นภาพจากคลิปวิดีโอเพลง Money เวอร์ชัน Merry Christmas นะคะ ซึ่งในวันนี้ลิซ่าเพิ่งจะอัพลงในช่องลิลี่ฟิล์มของตัวเองนะคะ ซึ่งแต่ละภาพที่โพสต์ลง ไอ จี นั้นสวยน่ารักมากๆเช่นกันนะคะสำหรับตอนนี้คลิปที่ลิซ่าลงในช่องลิลี่ฟิล์มมียอดผู้เข้าชมคลิปนะคะมากกว่า หนึ่งล้านห้าแสน ครั้งไปแล้วนะคะ และยอดวิวนี้นะคะ เป็นยอดวิวหลังจากที่ลิซ่าอัพลง YouTube ไปแค่ สี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ไม่เกินพรุ่งนี้แน่นอนนะคะ สิบ ล้านวิวต้องมาแล้วนะคะทุกคน และล่าสุดนะคะ มินนี่ก็มาอัพ ไอ จี รูปของตัวเองกับลิซ่าโดยโพสต์นี้นะคะ สาวมินนี่ระบุแคปชั่นว่าเราหวังว่าคุณจะมีความสุขในวันคริสต์มาส เรียกว่าลิซ่านั้นเดินสาย Merry Christmas ทั้งกับเพื่อนๆและแฟนๆชาวบลิงทุกคนเลยก็ว่าได้นะคะ และตอนนี้นะคะในโลกโซเชียลต่างก็บอกว่าลิซ่าช่างแสนดีจริงๆนะคะบลิงอยากเห็นอะไรลิซ่าก็สรรหามาให้บลิงได้เห็นตลอดๆนะคะ อยากเห็นรูปฮาโลวีนลิซ่าก็มาลงให้ อยากเห็นหิมะแรกลิซ่าก็มาลงให้ อยากเห็นน้องหมา love ลิซ่าก็มาลงให้เช่นกันนะคะ อยากได้คอนเทนต์วันคริสต์มาสก็มาลงให้เช่นกันนะคะ เขาบอกว่าเพราะลิซ่าแสนดีแบบนี้บลิงถึงรักลิซ่ามากๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาอัปเดตข่าวของลิซ่าแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ